อุ้มแบบนี้แหละ
ข้าไม่เคยมีเด็กนะ
นี่ เอ้ยทำไม อ่ะอ่ะแปลกหน้าแปลกหน้าไง ไม่เคยเจอไง
ใช่เขาเหมือนไม่ชอบมั้ง
ดูดูดูเอาไม่เอาแล้ว
เหมือนไม่ชอบอ่ะ น้องพิมพ์ <laughs>
<laughs> ดูดูดูจะมาหาแม่ละอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่พรมเดี๋ยวเราไปนั่ง <laughs> ข้างในกันดูสายตา
อืม ได้สิ
สายตา ไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง พี เอ็ม น้องพิมพ์นะคะ ก็วันนี้เนี่ย ฝนเนี่ยก็ตกทั้งวันเลยนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปถ่ายคลิปที่ไหนได้เลยนะคะ ก็วันนี้น้องพิมพ์เนี่ยอยู่กับน้องกบนะคะ เราพาพี่ๆมาดูน้องกบ ดูน้องกบนะคะ ก็วันนี้เนี่ยพี่พรมก็นัดกับน้องพิมพ์นะคะ ว่าพี่พรมเนี่ย จะมาเที่ยวหาน้องพิมพ์นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ย ฝนก็ตกมากเลย ก็ไม่รู้ว่าพี่พรมเนี่ยมาถึงไหนแล้วนะ ตอนนี้เราก็รออยู่เพราะว่าพี่พรมบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่พรมอยากจะ มาเจอน้องพิมพ์แล้วก็อยากจะเจอน้องกบครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะพาพี่พรมเนี่ยมาเจอพี่เออน้องกบ แล้วก็เรามาจะดูว่าเราจะดูว่าน้องกบเนี่ยอ่า จะมีปฏิกิริยากับ พี่พรมยังไงนะ แล้วก็พี่พรมเนี่ย จะสามารถช่วยเราเลี้ยงน้องกบได้ไหมคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมารอชมแล้วก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ ดูน้องกบของเรานะคะ นี่ นะคะพี่วีดูน้องกบเหรอ เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการของน้องกบวันนี้นะคะ ก็น้องกบเนี่ยครบแปดเดือนแล้วนะ นี่น้องเนี่ยฟันขึ้นแล้วนะคะ นี่ ฟันน้องขึ้นแล้ว แล้วก็น้องเนี่ย เออเริ่มจะเดินแล้วนะคะ น้องแค่แปดเดือน อ้าวพี่พรม นี่ทุกคนพี่พรมมาถึงแล้ว
น้องพิมพ์นี่ใครเหรอ
อ๋อพี่พรมนี่ไง น้องกบ
น้องเขาบอก
ใช่น้องกบลูกหนูเอง ก็พี่พรมบอกว่าพี่พรมอยากจะเจอน้องกบไง
ใช่
ก็นี่นี่
แล้วเขาดื้อจัง
ฮะ
เขาดื้อจัง
ไม่หรอกน้องไม่ดื้อหรอก เด็กแบบนี้แหละ ก็วันนี้เนี่ยหนูจะให้พี่ผมเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนะ ก็คือดูน้องกบ
อืม
ได้ไหม
ข้าเรียนไม่เป็น
อ่ะไหนลองอุ้มดูก่อน นะน้องกบง่วงแล้ว
อุ้มยังอุ้มยังไงเหรอ
อุ้มเลย
อย่างนี้
ใช่ ใช่นั่นแหละพี่ผมใช่
ใช่ปะ
อุ้มแบบนี้แหละ
ข้าไม่เคยมีเด็กนะ
นี่ เอ้ยทำไม อ่ะอ่ะแปลกหน้าแปลกหน้าไง ไม่เคยเจอไง
ใช่เขาเหมือนไม่ชอบมั้ง
ดูดูดูเอาไม่เอาแล้ว
เหมือนไม่ชอบอ่ะ น้องพิมพ์
<laughs> ดูดูดูจะมาหาแม่ละอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่พรมเดี๋ยวเราไปนั่ง <laughs> ข้างในกันดูสายตา
อืม ได้สิ
สายตา ไม่ไหวแล้ว กลับมาหาแม่แม่ใช่ไหม
เขาน่ารักจังเลย
<laughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยหนูจะให้พี่พรมเนี่ยฝึกเลี้ยงดูน้องกบนะ ถ้าพี่พรม
อืม
เป็นคนรักหนูก็ต้องฝึกดูน้องกบอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินเข้าบ้านกัน
อืม
อ่ะพี่พรมมานั่งตรงนี้
ตรงไหน
นั่งลงนั่งลง ใช่นี่
อืม
นี่เดี๋ยวเราให้พี่พรมพี่เลี้ยง เสื้อเสื้อ นะดูดูดูน้องกบดูน้องกบดูน้องกบ
อืมอืม
นะนะเหมือนจะชอบเหมือนจะชอบใจพี่พรมนะ
ไหน หา กบเอ้ย
จริงๆเนี่ยน้องเนี่ย น้องชื่อจริงๆเนี่ยน้องไม่ได้ชื่อน้องกบนะพี่พรม
ชื่ออะไรหรอ
จริงๆเนี่ยน้องเนี่ยชื่อนินินนะ พี่เพชรเนี่ยเขาเป็นคนตั้งชื่อให้นินินเนี่ย
นี่ อืม
ใช่เพราะพี่เพชรเขาบอกจะได้แข็งแรงเหมือนนินสุขภาพแข็งแรงใช่
นิน อืม
แต่ว่าน้องพิมพ์เนี่ยก็เรียกแค่เล่นๆว่าน้องกบนะก็ไม่คิดว่า พี่ๆจะเรียกกัน นี่ แล้วก็พี่พรม เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาพี่พรมไป เดี๋ยวหนูจะพาพี่ชงนมนะ
ชงนม
เออก็วันนี้พี่ต้องเป็นพี่เลี้ยงไงนี่นี่นี่ดูน้องกบ
ชงยังไงเหรอ
มานี่เร็วมานี่ มานี่เร็วมา มา
เขาอ้วนมากเลยน้องพิม
นี่ <laughs> ก็เรียกจะมัม
อืม
<laughs> ดูเหมือนเขาเหมือนเขาจะชอบใจพี่ผมนะ
กบกบเอ้ย
นี่
กบเอ้ย
นี่ ดู
ไม่เล่า
มานี่แล้ว อ่ะพี่พรมเดี๋ยวหนูนะจะตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวหนูจะไปเอานมมาให้แล้วก็
ได้สิ
เดี๋ยวหนูจะสอนพี่พรม
อืม
ชงนมให้น้องกบนะ
อืม
เราจะสอนพี่พรมไปทีเดียวเลย
สวัสดีครับทุกคนจากน้องใหม่นะครับผม
อืม
นี่พี่พรหมนะครับทำอะไรพี่พรหม ดู
ดูเด็ก
ดูหนูน้อยนะครับผม
ใช่
อ่าหนูน้อยมาแล้วหนูน้อยมาแล้วอ่าอ่ายิ้มยิ้มยิ้มนะทุกคนนี่นะนี่นะ
เหมือนเหมือนจะชอบ
นี่นะผม
นี่แล้ว นี่แล้ว
นี่หนูน้อยนะครับ นี่คือ
แล้ว
ตัวน้อยของพี่พิมพ์นะครับผมเจ้ากบน้อยนะครับดูยิ้มหน่อยนะเจอพี่พรหมนะทุกคน
อืม เหรอ
อ่ะ
ใช่
น้องใหม่
ดูพี่พรหมมาแล้วครับผม
นี่ น้องใหม่
ครับผม
พี่ผมเนี่ยเขาอยากจะเลี้ยงน้องกบ
เอาเลี้ยงน้องกบเหรอครับโอ
ใช่จะเลี้ยง้นี่พี่ผมต้องชงนมเป็นนะ
โห
นี่พี่ผมหนูจะสอนชงนม อันนี้เป็นขวดนม
อืม
ให้ดูที่ตัวเลขแบบนี้
ตัวเลขเหรอ
ใช่ ก็
คือใส่น้ำใช่ไหม
ใช่น้องเนี่ยกินนม น้องน้องเนี่ยไม่ต้องให้กินเยอะเท่าไหร่เราชงให้แค่ ถึงเลขหกพอนี่
อืม
เราจะใส่น้ำก่อนนะ เราจะใส่น้ำก่อน นี่ถึงเลขหกก็คือร้อยแปดสิบ
อืม นี่คืออะไรเหรอคุณพิม
เป็นนมนี่
อ๋ออันนี้เป็นนมแล้วครับผมสลับชมเจ้าตัวน้อยกบนะครับผม
ใช่ให้น้องกินไง
อืม อ๋อคือว่าจะกินนมนี้มันจะไม่กินนม
ใช่น้องเนี่ยยังยังเออน้องเนี่ยทานข้าวแค่
อืม
อ่าวันละมื้อนี่พี่ผมกดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่แล้วก็เปิดฝาแบบนี้ นี่ ถึงเลขหกใช่ไหมพี่ผมก็ใส่หกช้อนเพราะว่าน้ำ หนึ่งออน ต่อนมหนึ่งช้อน
อืม
ใช่
นี่นะครับทุกคน
พี่ผมอยากจะเจอน้องกบก็ต้องเลี้ยงเป็นนะ ใช่ถึง หกช้อนนี่เห็นไหม น้องรอกินแล้ว
อืม
นะ มาอย่างไวเลย
กบไอ้กบไอ้กบไอ้กบมาแล้วไอ้กบไปกินนมแล้วครับผม
ใจเย็น ใจเย็น นี่กี่ช้อนแล้วเนี่ย
<laughs> สี่
น้องกบมันพี่พิมพ์
ใช่ อ่ะหกช้อนแล้วก็เก็บเหมือนเดิมพี่พรม นี่เราต้องกดลงไปด้วย
กด อืม
อ่ะ พอทีนี้เราก็ปิดฝา เสร็จแล้วมันไม่หก
ปิดไม่อยู่
มีอยู่ไหม
น้อยเอ้ย อืม
อ่านี่พี่พรมนมเนี่ยเราจะเขย่าวนๆอย่างนี้พอ เพื่อไม่ให้ฟองมันขึ้น น้องจะได้ไม่ปวดท้องไง
อืม
แบบนี้นี่เสร็จแล้ว
เออมึงมึงเขาจะกินทั้งอัน
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะ พี่ผมลองอุ้มน้องให้น้องกินนม อ่ะอุ้มอุ้มเป็นไหม ใช่
อุ้ย
อุ้ยพี่ผม
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็น
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย เอ้ยร้องแล้ว
อ่ะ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 นี่อ่ะ นี่อ่ะ
อืมและ
ให้กินนมนี่อ่ะ น้องกินไหม
อ๋อมันไม่กิน
กินนี่
มันกินไหม
ก็วันหนึ่งเนี่ยน้องหิวก็ให้น้องกินนมได้เลย
อืม
แล้ว ทำไมวันนี้พี่ผมมาช้าจังฝนก็
วันนี้ฝนตกหนักมากบ้านข้า
ที่บ้านพี่ฝนก็ตกอ่ะ
ใช่ ต้องผ่านน้ำมาต้องให้น้ำลดก่อนกว่าจะมาได้
อ๋อฝนตกนี่น้ำท่วมเหรอ
มันข้ามมาไม่ได้
อ๋อน้ำมันสูงอืม
ใช่
ดูดู ดูน้องเนี่ย
เหมือนจะชอบ ขาวจำมากมากเลยอ้วน
ข่าวไหม
ขาว น้องพิมพ์ดำจัง
<laughs> ดาวเหรอ
ใช่
ตากแดดนะ
โดนแดดไงพี่พรมทำงานไง
อืม ตัดผมเท่ดีนะ
ใช่
ใช่
เออคล้ายตรงกะลานะ
ใช่
<laughs>
เหมือนทรงกะลาเลย
ครับ
น่ะน่ะ
แถวบ้านแถวบ้านข้าก็มีที่
น่ะน่ะ
พี่พรหม
แล้วเป็นหัวจุก
เจ้ากบเลี้ยงพี่พรหมอ่ะ
อ๋อเป็นหัวจุก
ใช่
บ้านพี่พรมน้องใหม่บ้านพี่พรมบอกว่ามีแต่ว่าเขาไว้ผมหัวจุกตรงนี้ไว้
หัวจุกยาว
หัวจุก
แค่นี้ ใช่แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะตัดหมดเลยคล้ายๆทรงนักเรียน
อ๋อ
ปิดแค่กระหม่อม
หัวจุก
ใช่
มันชัดหัวจุกกัน
ๆน้องเขาน่าจะไม่กิน
อ่ะ กินอีกไหม
แล้ววันนี้มันมืดๆจัง
อ่าวันนี้
แฟงอยู่เหรอ
วันนี้พี่แฟงไม่อยู่พี่แฟงไปตกปลาพี่พงษ์พี่แฟงเนี่ยอยู่ในเขื่อนทุกวันเลย
อืม หมาตัวนี้
นี่
น่าจะชอบข้า
น้องโมจิ
ใช่ครับผมในชอบพี่พรหมนะครับผม
น้องโมจิ ใช่
ให้ท้ายจัดเลยครับผม
คิดถึงพี่พงษ์
ไม่ได้มาเที่ยวนาน
ใช่เพราะฝนตกหลายวัน
ใช
พี่พงษ์ก็ไม่ได้มานานเลยเอ้ยดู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 น้องกบดู
่
เอา
ไปเร็วๆลุกขึ้น ลุกขึ้นยัง
พี่พงษ์กินข้าวมายัง
ใช่ขึ้นมาแล้ว
พี่กินข้าวมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ดูดู อ่ะ คิดไม่มีอะไรพี่พงษ์สามารถ เลี้ยงน้องกบได้ไหมพี่ว่า
ใช่
ดู
อืมเหมือนเหมือนเขาจะยิ้ม
น้องเหมือนน้องชอบนะพี่พงษ์ลองขอขออุ้มดิ เรียกเรียก
กบ กบนี้แล้ว
ทำแบบนี้ กบมันนี่เร็วเร็ว
เหมือนมันไม่สนใจเลย
ไม่ใช่น้องตามภาษาน้องไม่ใช่น้องไม่สนใจพี่พงษ์ก็คือเด็กเท่านี้เขาจะมีพัฒนาการของเขา
อืม
เขาก็จะจะอยากเล่นอยากโซนของเขาก็คือเขายังไม่รู้เรื่องหรอกพี่พงษ์เขายังไม่รู้
อืม
นี่ได้
มันนี้แล้ว
ก็เนี่ย พี่พงษ์อยากเจอหนูก็พา ก็ให้เจอแล้ว
เขาจะหยิบอะไรเหรอ
น้องจะเล่นได้นี่นี่
อืม
น้องเนี่ยยืนได้แล้วนะเนี่ยเหมือน
ยืน
ใช่น้องเนี่ยจะเดินแล้ว น้องเนี่ยแปดเดือน
อืม แล้วเขา ยังไม่เดินเหรอ
เดินสิพี่พงษ์ก็คือ น้องเพิ่งได้แปดเดือนน้องเพิ่ง ยืนได้น่า เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งน้องก็คงจะเดินอะ
อืม
เพราะว่าน้องก็ต้องพัฒนาการไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นไง
พี่พรหมต้นต้นจะเอากลับไปเลี้ยงไหมครับผม พี่พรหม
ถ้าเลี้ยงเป็นเหรอ
เลี้ยงง่ายนะครับผม
ชงแค่นม
อืม
แล้วก็น้องเนี่ยกินค่ะบอกบอกพี่พรมซิว่าหนูเนี่ยทานข้าวแค่ อ่ะ หนูทานข้าวแค่วันละมื้อค่ะ
มา ไป เร็วๆ ไปเปล่า
อ่ะ ไปไหม
ไปเปล่าเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
มา
น้อง ไปไหม
ไม่ไม่สนใจข้าเลย เหมือนไม่ชอบข้า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มา
นะไปไหม
นี่ ไม่ไปไม่สนใจข้า
น้องไปหาของเล่นแล้วพี่พรม ตามภาษาเด็กนะพี่พรมเด็กเท่านี้ก็คือน้องชอบเล่นชอบอยู่
อืม
ตามภาษาของตัวเองแหละ อ่ะพี่พรมเดี๋ยวหนูลองไป ใช้ตัวช่วยเดี๋ยวนะเอาของเล่นมาให้เดี๋ยวพี่พรมลองใช้ของเล่นแล้วน้องจะมาไหม
ได้เลย มาเร็ว ไปไหน น้องกบไปไหนนี่เร็ว น้องกบไป นี่นี่นี่ ไปไม่ได้ อันนี้อะไรเหรอเดี๋ยวนี้
พี่โกเป็นไงครับผมง่ายไหมครับเลี้ยงง่ายไหมครับผม
ใช่มันเลี้ยงง่ายมากเลย
งั้นพี่ผมก็เอากลับไปเลยครับผม
ทำไม บ้านข้าไม่มีนมหรอก
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้าลังคามีครับผมเลยพี่ไปซื้อให้เอากลับไปเลี้ยง
อืม
นี่พี่พรม เรามีตัวช่วยสองอย่าง ถ้ามีของเล่นน้องจะไปไหมเราก็ขนม
อืม
อืม
ขนมน้องนี่สามารถทานได้นะทัน ไม่ต้องให้เยอะ
แกะ แกะแกะแล้วนะครับผม
ดูว่าน้องจะเอาไหน น้องจะไปหาไหม
อืม
อ๋อน้องกินขนม
น้องจะเอาขนม
อ้าวจบแล้ว
อ่ะ นี่
โอ้
นี่น้อง
รู้
ดูน้องน้องอยากกินมากเลยนะครับผม
ชอบ ดูนะน้องใหม่
ครับผม
น่ะ
อืม
พี่บุญทานไหม มีขนม
นี่เหรอนมอะไรเหรอ
ใช่ ทานได้ นานนั้นน้องเดินแล้ว
น้องไม่กินไหม
อ๋อ กันงั้นลองทั้ง หนึ่งอันสองอันนะครับผม
อืม อร่อย
ได้กินไหมขนม
ผมอร่อยมากเลย
ชอบไหม
อืม
มีขนมแบบนี้แต่ว่าเราเนี่ยให้น้องทานเยอะไม่ได้นะ นานน้องชอบ
น้ำติดคอ
ใช่เดี๋ยวน้องติดคอแล้วต้องให้ให้น้อยโอเค
อืม มานี่ให้มานี่ เดี๋ยว ประกอบ
นะนะ
นี่ อืม
ดูดิน้องจะไปไหม ไปไหมไปไหม ไปไหม ไป
มา
ครับผมน้องก็ไปนะ
อืมพาปอนนะ อย่าของขึ้นดิ
<laughs>
ใจเย็น
น่ะ อ๋อ ถ้ามีหนมนะพี่พงษ์เลี้ยงสบายน้องเนี่ย
โอ้โหมันนี้ไม่ไหวมีนมกินนมนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
<laughs> หนมกับนมเนี่ย
จนแน่เลยดูทรงนี้
หนูหนูกินไม่เยอะบอกบอกพี่พงษ์หนูกินไม่เยอะ
อร่อยนะ
นี่น้องไม่ฟันละนานนะชอบใจชอบใจชอบใจ ชอบใจ ชอบใจ ชอบชอบหนูชอบ ชอบ อ่ะ ลงอ่ะ
อ่ะพี่พรหมลองอุ้มดูไหมครับพี่พรหม ผมไม่เห็นพี่พี่พรหมอุ้มสักครั้งเลย
อย่างนี้นะ ก็ มา นี้
ก็เป็นตอนอุ้มตึ๊บเลยนะครับผม
อ่ะพี่พงษ์
อื้อหือกิโลเนี่ย
<laughs>
หนักมากเลยนะ
ใช่เหรอ
อืม
น้องประมาณ
ขาอุ้มไปบ้านข้าไม่ไหวหรอกมันไกล
<laughs>
หนักเกิน เนี่ยไม่ชอบข้าด้วย
ไม่ไม่ใช่น้องไม่ชอบเด็กเด็กเท่านี้ไม่ชอบให้อุ้มเด็กชอบเล่นไงพี่ผมปล่อยปล่อยน้องเล่นก็ได้
อืม
อืม
นะน้องเนี่ยสนใจแต่หนมนะ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวพี่ผมถือขนมแล้วจะสนใจพี่ผมไหม นะ
ไม่สนใจข้าสนใจนม
<laughs>
กินแต่ข้าป้อน อร่อยไหม
นี่นี่ดูน้องกบเราดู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 
นี่เดี๋ยวข้าป้อนเลี้ยว
เหมือนน้องกบจะชอบด้วยนะ
นี่ข้าป้อนนี่อืมอร่อยไหม
อืม
อ่ะ ดูน้องกบเนี่ยจะชอบนะ ก็พี่ๆคลิปนี้ไม่มีอะไรบ้างนะคะก็ พี่ผมเนี่ยบอกกับน้องพิมพ์ว่า อยากจะเจอน้องกบนะคะนี่น้องพิมพ์ก็ ให้พี่ผมเนี่ยได้รู้จักกับน้องกบแล้วก็ได้เห็น
อืม
ได้ลองสัมผัสนะ ว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ย อืม ที่เราต้องต้องดูแลทุกวันทุกวันในชีวิตในการใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยเราต้องดูแลยังไงนะพี่ผมนะ
ใช่ครับผม
ใช่
ถ้าพี่ผม อ่า จะใช้ชีวิตกับน้องพิมจริงๆเนี่ย เนี่ยเป็น เรียกยังไงอะ
อืมแต่ชอบ
เป็นชีวิตประจำวันเลยนะนี่
ใช่ครับผม
ที่เราต้องดูแลน้องกบนะ จริงๆเช้ามาเนี่ย
อืม
น้องตื่นมาปุ๊บนะพี่ผมเราต้องให้น้องทานข้าว
อืม
แล้วก็อาบน้ำ
อืม ทำน้ำเหรอ
ใช่พออาบน้ำเสร็จเนี่ยเราให้น้องเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็
นอน
ให้น้องกินนมนอนใช่
ใช่ครับผม
อันนี้น้องเพิ่งตื่นนะน้องเพิ่งตื่น
น้องล้มเมื่อกี้
ไม่เป็นไรน้องน้องจะคานน้องคานได้นี่ นี่ ดูดูน้องมองพี่ใหม่กี่ใหญ่
อืม เห็นไหมเห็นไหม
ชอบชอบชอบ
เนี่ยเอาไป บิดให้มันละเอียด
ชอบ
อืมชอบกินขนม
ใช่ชอบ
อืม
ใช่ขนม
อ่า
อืม
น่ะน่ะ
อ่าอ่า
กินไม่ได้
อ่ะนี่นี่อ่ะ
ต้องให้น้องกิน นิดเดียวนะไม่เดี๋ยวน้องติดคอใช่เราเนี่ยจะมาให้น้องทานเยอะนะ
โอ้ เนี่ยบิด บิดบิดละ
เหมือนเหมือนเมื่อกี้
โอเคก็
ลองกินอ่ะ
คลิปของเราวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็นี่ดูดูน้องน้อง
เหมือนเขาชอบมากเลย
ใช่ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ก็นี่ นี่ พี่ผมเนี่ยก็ ดูดูดูน้องเนี่ยก็ชอบพี่ผมนะแต่ตอนนี้น้องสนใจของเล่นขนมกินนะแต่น้องเนี่ยก็ไปหาพี่ผมนะ
ใช่
ก็ยอมให้อุ้มนะ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ